เอาลงเลย
บ่ตอนท้องผีได้ตอนออกมาทางหัวเจ้าพี่ตัวน่ะตอนนั้นมันเป็น
แล้วเชยจบกีโตเนนตะเบ
ตอนกิ่งมันน่ะ มันแล้วมันก็สิโป่งแบบนี้เห็นบ่นี่คือโป่งนี่คือหมองงามนี่เห็นได้เลย เอาบาดนี้เราพี่น้องเปิดคลิปเปิดภาพ มาอยู่ทั้งเฮือนน้อง พรคำเนาะ สองสาวพี่น้องเอ้ย ผักแพรว โอ้ ใหญ่ไว้เนาะแพรวนี่เนาะ
โอ้ยทางลุงเพิ่นเอาไปใส่ อบกบไปเลย
อบกบ
จากอบจากอีหยัง
บ่ลุงเฮิมเอาไปใส่ต้มกบบ่
เลย ที่ตาได้คือระวังตอบใน
เอา
เวียดเจอใน
คำอยากให้มันโป่งไว้นี่ซีนให้มันเป็นสะอุ่มนะ แบบเป็นเพื่อยออกซีนด้วย เวลามันจะโป่งไว้ใบอ่อนมันก็สีนั่นเลย
ได้กินไวเถอะลูก
แม่เขาก็จะเก็บดุ
อ๋อญาติว่าบักได้กินไว ได้กินดุเนาะ
แม่นมันคาเดียวมันก็ปรุงเลย ถ้าว่าเขาปล่อยซิมันก็เพื่อยไปแล้วมันสิใบมันก็บ่ค่อย มันเอายากแน่แหละเขาว่าอย่างนึงก็ได้ <laughs> ก็เดินกราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดจุขู่จุคน
โดยสบายดีเด้อลูก
โดย ระวังระวังเด้อ พลาดเตือนมากนะว่า แพงแล้วเจ็บ ปวด
ทำไมไม่เปื้อนเกินดาหุ่นละทำไม
ลูกคนไทยเลย
เดี๋ยวนั้นเยี่ยมแม่
ใส่เอายังมาใส่นะ
เราขุดถึงไม่ได้
โอ้เอาตัวนั้นบ่ถึงเลยอ่ะ ชิ้นงาชิ้นด้วยนะ
บักเอาลงเลย
บ่ตอนท้องผีได้ตอนออกมาทางหัวเจ้าพี่ตัวน่ะตอนนั้นมันเป็น
แล้วเชยจบกีโตเนนตะเบ
ตอนกิ่งมันน่ะ มันแล้วมันก็สิโป่งแบบนี้เห็นบ่นี่คือโป่งนี่คือหมองงามนี่เห็นได้เลยมันก็สิโป่งแบบนี้ มันก็สิงามบัดนี้ ก็บ่คลิกพี่น้องเว้ย เพราะว่าเพื่อแบบนี้มัน บ่ค่อยเป็นได
ตัดไปนี่ไปลง
แม่น
แกงบาดนี่แห้งแซ่บเลย
แข่งบอล นี่
โอ้มะพร้าวตกมะพร้าวตก
เฮ้ยไม่ยัง โอ้ระวังเลยสิเด้อกกนี่โดนบ้านนี่ มักพร้าวโดนใส่หัวบ่ได้คือหมักบกเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ถึงน้องไปหาเห็ดไปเช้านี่ บัดในตอนมันก็บอกว่าอยู่กินปานลิง
พ่อก็บอกกินไปลิง
แม่น
โอ้ พัน สีเอางานน้อยมันออกว่าพันงานใหญ่เลยบ่ใช่ ถึงว่า มาจะเบิ้งหนวดสีหน่อยไหม คือจับกล้องกันจ้ะ จับหนวดแป๊บนึง
มันก็
มา
อยู่
มีดมา สบายดีรอบเลยพี่น้องจี เหมือน
ลงมาสั่งนะ ดับเลย แล้วก็ยืน
เดี๋ยวค่อยมาพูดเอานี้ เพื่อว่าเวลามันออกมันก็จะได้ออกหลาย อุ้ย โอ้มีเดียวกับเข่าข้ากดีนี่จนปวดแขน
แช่
เออ
ขนาดเป็นอันตราย ตอนลุงแล้ว ตอนลุงเป็นผู้บ่าวแห่งคือสิลาวก็นี่แหละ
โอ้ลุง เมียไห้น้ำ
เชื่ออยู่นะเลย
ไง พอจะไห้น้ำหนึ่งมันยังดอกลุงหลักเกิบเข้าไป <laughs> ลักเกิบเข้าไปแล้วเขาแดนเขาฮะ บ่ขึ้นเกิบพระเจ้า
อ้าวเป็นยังไงเมื่อคืนลุง
เหมือนบ่ขึ้นแล้วยังเขาบ่มัก
อ๋อ แล้วทางเอื้อยคนไทยย้อนลุงอันบหัก
แม่นบ่อันเพิ่นให้นั่นให้น้ำเกิบ
อ๋อ
ลุงนี่เอา ลักเกิบเพิ่นเมื่อ
อ๋อ
แล้วเพิ่นเป็นน้ำมาเกิดแล้วลุงบ่ให้เกิบบ่ขึ้นเกิบเพิ่นนะเพิ่นก็ได้ให้ บ่ได้ให้น้ำลุงหนวดดอก ตัดอีกบ่สีเอาเป็น นั่นเวลามันสิ่งสีเวลามันก็แตกลายลายกิ่งอะไรอย่างเงี้ยเอามันก็สีง่าย ก็พอไว้เขาเอาชิ้นเงาหรือว่าเดียวเวลามันออกมันกับ เป็น เวลามันออกปงใบอ่อนมันก็ออกแต่จุ่มเหลียวมันก็บ่พอแกง ต้องให้มันให้เป็นลายๆงา มา เอา
โอ้ยบองมันนะ
เฮ้ยบ่งยังอะ มีหรือบ่มี
บ่มีดอกลูกเอ้ย
บ่
อีหยังเรื่องที่อันบ่
โอ้ ผมว่าบ่งกับปิงลงหนวดยาน
บองบอง
มึงก็กกเล็กมันจากมีดีเลย
นี่นี่นี่
บ่งกับปิงนี่โอ้ ยอมอยู่แล้ว
เฮ้ยอยากให้มันไต่ดีดาเวลาล้างลุงทำไม
ฮะ
ให้บงมันไต่
บ้า บางบาดให้ทั้งต้องมันเก็บพักก็มันหน่อยจะจับกล้องบาดนี่ แล้วก็เก็บแล้วก็กิ่งมันแล้วก็ไปถิ่มเป็นบอนเด้ เนาะมันว่าสิ เก็บแล้วแหละกิ่งมันถิ่มไว้นี่มันหกคือเก่า เคยแกงกันว่าใส่อันนั้นบ่
ยังดู
ใส่ กะทิ
บ่เคย
บ่เคยบ่
โดย ใส่กะทิจะแซ่บกว่าแบบข้าวแกงธรรมดาป่ะลุง
ถามว่าแซ่บบ่ก็ขึ้นอยู่กับผู้มัก
อ๋อ
บางคนก็ บ่มักเพิ่นก็ว่าที่ว่าเพิ่นว่ามันมัน
อ๋อ
แต่ว่าส่วนใหญ่นี่ถ้าว่า อยู่ทางไทยเพิ่น สิแกงใส่กะทิ
ก็อยากชิมมึงอยู่ใส่กะทิ
ครับเฮ็ด แต่ลุงหนวดก็บ่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดขั้นตอนเฮ็ดบ่เป็น <laughs> เรื่อง เฮ็ดแนวอยู่ได้กินนี่ลุงหนวด บ่อยากเว้าดอกพี่น้องเพราะว่าลุงหนวดเฮ็ดกินบ่ค่อยเก่ง ที่ว่าเห็นบ่ลุงหนวดที่มาหาน้องเพิ่นลุงหนวดกับบ่ค่อยเฮ็ดหยังเพอเรื่องอยู่กินลุงหนวดบ่เก่งแหละลุงหนวดก็เลยบ่เฮ็ดบ่ถนัด เพราะว่าอยู่เฮือนมีแต่เมียเฮ็ดให้กิน <laughs> ใบขี้เหล็กนี่แบ่บ่กินเนาะมันขิววะ
กินได้มันขม
มันขมขิวเนาะ บาดนี้บาดออกใบอ่อนนี่หลายแล้วบาดนี้ บาดอีกประมาณทิศหนึ่งทิศปลายซ่อมกว่านี่ มันก็สิหลาย ผู้พังจอแต่พังนั่งเลิศเนาะแถวนี้เนาะหลายดิ อยู่ทางเฮือนนั่นไปนั่นก็ กก พักนั่งเลิศเพื่อให้ขึ้นตามมันกองไม้เพิ่นกองแท้นี่ก็พอดีเพียงคอนี่
กระผักนางเนิด จะได้นาง
ผักขี้เหล็กนี่มัน มีสอง อัน สองสายพันธุ์บ่สายพันธุ์หนึ่งเฮ้ย
กลับไปจูกลับ
มันยังกันนะ
กันแล้ว
โอ้ไง
โอ้ย จับบ่งบ่กินนะ โอ้ย จะว่าเบิ่งก่อนกวาดเบิ่งก่อน
ปอกคือว่า
มันก็ยากเหมือนกันเด้
เดี๋ยวนี่ นั่งเดี๋ยวนี่
เจ้าบ่งจะกินใบมันนี่เนาะ
ก็บอกลุงต้องกินใบขี้เหล็กให้มันเหียดมันจะเหียดลุง ว่าลุงบ่ฮู้ ลุงบ่ฮู้ว่าบ่กินใบขี้เหล็ก
มันบ่เห็นโตมันเนาะ
เว้ย แต่ลุงคิดว่าไอ้หยังกิน
แล้วแบบเป็นแมงแมงกระดอยแมงอันหยังแมงงวงช้างนะ
โอ้ย ตอนต้นขี้เหล็กอยู่บนน้ำในตู้หันต้นใหญ่หัน เอาดักแด้มันจนเป็นถ้วย
ดักแด้บ่งนะ
แม่น
มัน
แต่มันจะเป็นสีเขียวๆดักแด้บงขี้เหล็กนี่ แต่นี่ต้นขี้เหล็กบหลาย
ดักแด้ นี่ ມັນລຸງໜວດກໍບໍ່ໄດ້ເຄີຍກິນ.
ເຄີຍ ແຊບເດ້ລຸງ.
ແຊບບໍ່?
ປີໃດກໍບົງຫຼາຍເນາະ ດັກແດ້ນັ້ນບົງຫັ້ນ ມັນມີບົງທຸກຊະນິດທຸກອັນເລີຍ.
ບໍ່?
ໄປເອົາຈົນເກືອບເຄິ່ງ
ເຮີ້ຍ
ເຄິ່ງກະຍ່ອຍ ເຄິ່ງກະຍ່ອຍ ດັກແດ້.
ອັນ ເອົາອັນດັກແດ້ ດັກແດ້ອັນນ້ອຍໆ ແບບ ມັນຊິນ້ອຍໆ ນ້ອຍໆ ແບບຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາເບັດບໍ່ນີ້?
ເບັດນີ້ເອົາໄປໃສ່ໂລດປາຈັກໜ້ອຍ.
ອັນນີ້ບໍ່ ເບັດນີ້ບໍ່ ເຈົ້າຊວນລຸງໜວດໄປນະ?
ໂດຍ.
ເຈົ້າຊິເອົາຫຍັງເຮັດເຫຍື່ອມັນນະ?
ຕັກກະແຕນກໍໄດ້.
ຕັກກະແຕນໂຍນໆນະ.
ໂດຍ ອັນມີຂຽດກໍໄດ້ລຸງ ຖ້າມັນຈະກິນຫັ້ນ.
ດັກແດ້ກໍໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ ມີດັກແດ້ໃຫ້ຄັກ ມັນກິນ.
ໄຂ່ດອກປາລ້ຽງຢູ່ ແຕ່ປາຄໍ່ ປາຄໍ່ຫຼາຍບໍ່ໜອງເຈົ້າ?
ບໍ່ມີເດ້ປາຄໍ່ລຸງເອີຍ.
ມີແຫຼະ ຕ້ອງມີແຫຼະ ແຕ່ວ່າມັນຊິ ແຕ່ວ່າເຮົາມັນໃສ່ມອງມັນບໍ່ຖືກ.
ປາຊິວຫັ້ນໄດ້ຢູ່ ເຫັນຢູ່ປາຊິວ.
ມັນກະຄໍ່ກໍມີ ຕ້ອງມີແຫຼະໜອງຊ່ຳນະ ແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງດູດ ເຮົາຕ້ອງເຄາະໜອງ.
ເຄາະໜອງ.
ເຮົາດູດ ເຮົາດູດໜອງແຫ້ງອອກນະ.
ອໍ ບໍ່ເຄີຍດູດຈັກປີເລີຍ.
ບໍ່ເຄີຍດູດບໍ່ນະ? ມັນແຫ້ງເອງມັນບໍ່?
ແຫ້ງກໍບໍ່ແຫ້ງ.
ເອົາ ບໍ່ໄດ້ແຫ້ງບໍ່ນະ? ອຸ້ຍ ນ້ຳໜ້ອຍໆໜຶ່ງກະ
ກໍບໍ່ໄດ້ແຫ້ງເດ້ເນາະ ໜອງຖານວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ແຫ້ງເດ້.
ນ້ຳຕື້ນໆກໍບໍ່ແຫ້ງຕິ. ມັນກໍເປັນແນວນັ້ນເນາະ ແຕ່ມັນໜອງນາງວດເດ້ ນ້ຳຈົນຖ້ວມຫົວ ຍັງແຫ້ງ.
ບໍ່ແຫ້ງເດ້ລູກເອີຍ. ເດືອນ 4 ເດືອນ 5 ບໍ່ແຫ້ງ.
ທາງນ້ອງພັນກໍມາເນາະຜູ້.
ໂດຍ.
ໂດຍ ສະບາຍ ມາປອກຜັກຂີ້ເຫຼັກບໍ່? ຊ່ອຍກັນບໍ່?
ນ້ອງຕູ້ໜຶ່ງຫັ້ນກໍຈະວ່າ
ບໍ່ໄດ້ຊຸດໃໝ່ເນາະ
ລຸງ.
ຊຸດໃໝ່ຊຸດເກົ່າເດ້.
ນ້ອງ ມັນຈະມີໜອງອັນໜຶ່ງດອກຢູ່ບ້ານ ຕອນນັ້ນ
ເຫັນກະທ້ວງເນາະ.
ໂອ້
ມາເຮັດຫຍັງຜັກຂີ້ເຫຼັກແກ່ນີ້?
ມີແຂ່ນ້ອຍອີກ.
ບໍ່?
ແມ່ນ.
ມາເຮັດຫຍັງຜັກໃບຜັກຂີ້ເຫຼັກແກ່?
ຮະ? ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ໄດ້ແກ່ໄດ້ບໍ່ໄດ້ ລາວຖືມາກີ້ນີ້.
ລາວຖືມາບໍ່?
ແມ່ນ.
ແມ່ນຢູ່.
ໂອ້ ເນາະ ຖືກັນມາຍັງເວົ້າວ່າແກ່ ເວົ້າໄດ້ຄ່າໄດ້ເສື້ອໃໝ່ນີ້ ເວົ້າອັນນັ້ນຄັກຂະໜາດເນາະ.
ໂອ້ຍ ເພິ່ນຄືກັນແຫຼະ ຄ່ານີ້ເນາະ.
ໄດ້ເສື້ອໃໝ່ ຕົວໃຫ້ນີ້ ມາໃຫ້ລຸງໜວດແດ່ຕົວ ເຫັນວ່າມີຫຼາຍກະ
ມີຫຼາຍໃສເສື້ອຕົວດຽວນີ້ນະ.
ຈະຊື້ເທົ່າໃດນະ?
ຮະ?
ຈະຊື້ເທົ່າໃດນະ?
ບໍ່ໄດ້ຊື້ຊ້ຳນີ້ກໍເພິ່ນເອົາໃຫ້.
ໂອ້ ນຶກວ່າຈະຊື້ນະ.
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຊື້. ເອື້ອຍເພິ່ນຝາກມາໃຫ້.
ໂອ້ ເພິ່ນຝາກມາ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຄຳເອື້ອຍເພິ່ນຝາກມາຕ້ອງມາແຕ່ໄກເດ້ນີ້ເນາະ.
ກະໄກຢູ່ ພຸ້ນແຫຼະ ເມກາພຸ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ຄັກດີເນາະ ເບິ່ງ ຍີ່ຫໍ້ຫຍັງເຈົ້າຮູ້ຢູ່ບໍ່?
ນີ້ບໍ່ຍີ່ຫໍ້ນະ?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ນີ້
ລີວາຍ.
ຄັກດີເນາະ. ໂອ້ ໂອ້ ເພາະວ່າຫຼາຍແພງເດ້ ເປັນລ້ານ 2 ລ້ານ ເຍອະກັນໂຕໜຶ່ງນີ້ ຂອງບ້ານເຮົານີ້.
2 ລ້ານ.
ປາໂຕ 2 ລ້ານ.
ເສື້ອຕົວດຽວ 2 ລ້ານ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ເຄີຍເຫັນເສື້ອ 2 ລ້ານຈັກເທື່ອ ຫາເຫັນຄັ້ງແລກເລີຍ.
ຄັ້ງແລກບໍ່? ໂອ້ຍ ແຕ່ໜວດກໍຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນ.
2 ລ້ານ. ເອີ
2 ລ້ານ.
ອັນນີ້ປະມານ ອັນນີ້ປະມານລ້ານປາຍ ເພາະວ່າມັນຍີ່ຫໍ້ດຽວກັນເລີຍເດ້.
ອັນນີ້ບໍ່ ເສື້ອຕົວດຽວນີ້ບໍ່ລ້ານປາຍ?
ແມ່ນ.
ທັງບໍ່ ຂ້ອຍ ທັງຕົນທັງໂຕເຈົ້ານີ້ ສົມມຸດວ່າ
ຮະ?
ສົມມຸດວ່າເຈົ້າຖອດໄວ້ໃນຫ້ອງນີ້ນະ ຢ່າງນີ້ ຂ້ອຍເອົາໄປຈຳ ລັກໄປຈຳນຳໄດ້ຈັກນີ້?
ໄດ້ນະ ອັນນີ້ກໍແມ່ນນີ້.
ນີ້ກໍແມ່ນອີກ.
ນີ້ກໍແມ່ນນີ້.
ໂອ້ ເຊັດຂ້ອຍໂລດບາດ. ໂອ້
ແຕ່ວ່າອັນນີ້ກໍຊິແພງຢູ່ ໂຕນີ້ປະມານ ໂອ້ ຄັນວ່າໃໝ່ໆກໍປະມານອັນ ຕົກຢູ່ໄດ້ຮັບ 3-4 ລ້ານພຸ້ນລະຈັກ.
ວ້າວ
ຖົງນີ້ນະ
ຖົງນີ້.
ເອີ ໂອ້ ຫາງນ້ອຍ
ແຕ່ວ່າມັນເກົ່າແລ້ວ.
ຂອງຂ້ອຍນະ 150,000 ນີ້ນະ ໃສ່ໄດ້ຮອດ
ບັກໃຫຍ່ນີ້
ບັກໃຫຍ່.
ເອົາ ມັນກໍເປັນຍີ່ຫໍ້ເດ້ລຸງ.
ໂອ້ ແມ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມັນກໍຄົນເນື້ອຜ້າມັນຕ່າງກັນເນາະ. ເພາະທັງຟັງເວົ້ານີ້ ໃນໂຕບໍ່ໄລນີ້
ບໍ່ມີຕົວໃດແບບວ່າ
ຫຼາຍລ້ານເດ້
ເນາະລຸງ ບໍ່ມີຕົວໃດວ່າ
ຫຼາຍລ້ານຢູ່ເດ້ນີ້.
ມີແຕ່ຕົວນີ້ແຫຼະ ລາຄາແສນປາຍ.
ແສນປາຍ. ໂອ້ ທັງເສື້ອສອງໂຕ ທັງກະເປົາ ລວມແລ້ວນີ້ຕົກຢູ່ເກືອບ 10 ລ້ານ.
ໂອ້ ກະຂ້ອຍ ຄັນໃຫ້ຂ້ອຍຊື້ເອງ ຂ້ອຍກໍບໍ່ມີປັນຍາຊື້ດອກລຸງເອີຍ.
ໂອ້
ຊື້ຝາກມາໃຫ້.
ເອີ ເນາະ ຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮັກກັບຖັກສີມັນນີ້ ກໍລຸງໜວດມັກຢູ່ຊົງມັນ ແຕ່ລຸງໜວດສີ ບໍ່ມັກສີ
ມັນ. ເຈົ້າບໍ່ມັກສີບໍ່? ເອື້ອຍລາວກໍໂທມາອັນນັ້ນຢູ່ ລາວວ່າມັກສີໃດ ຂ້ອຍມັກສີດຳ ລາວໃຫ້ເລືອກ.
ໂອ້
ແລ້ວກໍທາງເອື້ອຍເພິ່ນຊື້ສົ່ງໃຫ້ໂຕໜຶ່ງ ສົ່ງກັບເສື້ອຊຸດເດ້.
ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີເນາະ. ຄັກໆໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າລຸງໜວດມັກສີແບບຄືທາງຂອງບ່າວຍາວໃສ່ພຸ້ນ.
ອໍ
ສີເຂົາເອີ້ນສີຫຍັງ? ສີທະເລບໍ່?
ຈັກແມ່ນສີ ຂອງລາວມັນຕາຍສີແລ້ວ.
ຫຼາຍປີແລ້ວເນາະ.
ຫຼາຍປີແລ້ວເດ້.
ມາແຕ່ອາເມລິກາໄດ້ແລ້ວກະ.
ແມ່ນ ມາແຕ່ພຸ້ນຄືກັນ.
ແຕ່ວ່າເສື້ອສີດຳນັ້ນ ລຸງໜວດບໍ່ຄ່ອຍມັກໃສ່ປານໃດ.
ຂ້ອຍບໍ່ມັກສີນີ້ຂ້ອຍ.
ຄັນເປັນເສື້ອຍືດນັ້ນມັກຢູ່ ໃສ່ໄດ້ ແຕ່ວ່າເປັນເສື້ອແຂນຍາວ.
ເອື້ອຍເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ສາມໂຕ.
ເອີ
ຈະມາ
ໂອ້ ບໍ່ຄາຍບໍ່?
ບໍ່ໄດ້
ນຸ້ມ
ນິ້ມໄດ້ ນິ້ມໄດ້ຜ້ານີ້.
ໂອ້ ຄຳເສື້ອຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ ຕະຫຼາດເຊໂນເຮົານີ້ ໂອ້ ມີປ້າຍຍາວໆ ຊີ້ ເຈົ້າໃສ່ນີ້ ຄາຍເປັນມື້.
ບໍ່ ເພາະວ່າມັນຕົກລົງມາພີ້ແລ້ວເດ້.
ໂອ້ຍ
ຮຽນເພິ່ນກຳລັງເລີກ.
ອໍ ເນາະ ນັກຮຽນບ້ານເທີມນ້ອຍ
ເທີມໃຫຍ່.
ເອີ ເທີມໃຫຍ່ເນາະ ຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງ ລຸງໜວດກໍລືມຕະຫຼອດ. ເອົ້າ ແສດງວ່າເຮືອນນີ້ທາງດຽວກັນບໍ່? ຂຶ້ນໄປພຸ້ນເບິດອັນນີ້. ເອີ ຜູ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຊາຍຢູ່ຜູ້. ເອົາ ເລີ່ມແຕກແຍກແລ້ວ. ເອີ ປະມານ 30-40 ຄົນເນາະ.
ຮອດບໍ່ລຸງ?
ຮອດໃດ
30-40
ຮອດໃດ
30-40 ຮອດບໍ່?
ຮອດແລ້ວເນາະ ຮອດແລ້ວບໍ່? ມັນເດັກນ້ອຍ ເຈົ້າເບິ່ງມັນຄືໜ້ອຍບໍ່ໄລ.
ເອົ້າ ໝາ ໝາເບິ່ງເອົາ
ໝາຫຍັງນະ?
ໝາກັດ
ໝາກັດລູກ. ໂອ້ຍ
ເອົາແມ່
ມາຫອມແກ້ມລູກເຈົ້າ ບໍ່ໄດ້ຄືຄົນເດ້ຮະ. ເອີ ມາຫອມແກ້ມຄົນນີ້ບໍ່ຢາກໃຫ້ ແຂ້ວມັນຖືກຕາ ຕາບອດເດ້.
ແມ່ນ ຕິດເຊື້ອຕິດຫຍັງ.
ແມ່ນ ຍັງດີແຕ່ວ່າພື້ນເຮືອນເພິ່ນທຳຄວາມສະອາດເນາະ ດຽວນີ້.
ບໍ່ແປກ ແຕ່ວ່າບ້ານນີ້ເພິ່ນຂັບລົດໄຖເພິ່ນຄືຢືນເນາະ.
ຮະ ເພິ່ນບໍ່ມີໝ່ອງນັ່ງບໍ່ໄດ້
ມີໝ່ອງນັ່ງບໍ່?
ເພາະວ່າລົດເຂົາເຈົ້າໃສ່ໃໝ່ເດ້ ແລ້ວຄົນມາ
ຂັບແຕ່ນີ້ຢືນໄປຮອດອັນເຊໂນນີ້ ຊິບໍ່ເລືອດລົງແຂ້ງເບິດບໍ່?
ໂອ້ຍ ວ່າແຕ່ເລືອດແລ້ວ ສາຍເລືອດລົງພຸ້ນແຫຼະ
ເນາະ. ບໍ່ໄຫວດອກຂ້ອຍ
ວ່າແລ້ວຖະໜັດໃຜຖະໜັດມັນນະ ບໍ່ໄລ ເຂົາເຈົ້າເຄີຍຖະໜັດແບບນີ້. ແຕ່ຫຼາຍເຕີບບໍ່ ອັນປອກແລ້ວນະ. ໂອ້ຍ ສ່ຳນີ້ກໍເກງ ສ່ຳຊິເກງນີ້ ຫັກແກງເປັນໄສ້ອັນນ່າ ໂຄງໝູອັນນັ້ນ ນັ້ນເນາະ ຄັກເລີຍ.
ໃສ່ໄຂ່ມົດແດງ
ບໍ່ມີໄຂ່ມົດແດງ.
ຍາມນີ້ບໍ່ມີແລ້ວບໍ່ໄລ ເຈົ້າຊິໄປຫາໃສໄຂ່ມົດແດງຍາມນີ້?
ໃສ່ໄຂ່ໄກ່ແທນ.
ໃສ່ຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ກິນດອກ ຄັນບໍ່ໃສ່ໝໍ້ບໍ່ໄດ້ເອີຍ.
ແມ່ນ.
ໝໍ້ຫຍັງຊັ້ນນະ? ຕົ້ມໄມ້ອີກບໍ່?
ຕົ້ມເຖີ
ຕົ້ມບໍ່ໄດ້ ຕົ້ມບໍ່ໄດ້ ອັນນີ້ຄືຫຍັງ?
ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້
ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ອີກ. ອາບັງ ນ້ອຍແທ້ນີ້ ໄມ້ຫຍັງອັນນີ້?
ອາບັງໂຈນ
ແບບວ່າ
ຈົນເຈົ້ານະໄປ.
ໜໍ່ໄມ້ຢູ່ຕາມໂຄກນັ້ນເດ້ລະ.
ໜໍ່ໄມ້ໄປເພັກ.
ໜໍ່ໄມ້ເພັກ.
ກົງຫຍ້າເພັກນະ ທີ່ງົວກິນຕາມໂຄກຫັ້ນເດ້. ແຕ່ວ່າມັນຕົ້ນໃດທີ່ມັນໃຫຍ່ ມັນກໍໜໍ່ໄມ້ກໍງາມ. ນັ້ນແຫຼະ. ອາບັງຍັງນະກິນນີ້ ອັນຄືບໍ່ກິນນີ້ ຄືບໍ່ກິນນະ ອາບັງຍັງນະ. ເອົ້າ ຄືບໍ່ກິນອາບັງເດ້. ອາບັງ ອາບັງຊື່ໄມ້ ຊື່ໜໍ່ໄມ້ຫັ້ນນະ ອາບັງຫຍັງ?
ອາບັງໂຈ້.
ອາບັງໂຈ້ <coughs> ຂໍອະໄພ. <coughs> ອາບັງໂຈ້ເນາະ.
ໂຈ້ ຕະຫຼຽວຕະຣັງຫຼຽວຈະສານຣັງ.
ໜໍ່ໄມ້ລຳແຂງ ໜໍ່ໄມ້ໃໝ່ນີ້ ຕົ້ມແຕ່ເຊົ້າແມ່ນບໍ່ນີ້?
ທາງພໍ່ຕົ້ມເມື່ອກີ້ນີ້ດອກ ເຮົາຈືດກັນ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ ໄອ້ ບໍ່ໄປຫາເຫັດນ້ຳກືບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ໄປ ແມ່ໄປ.
ແມ່ໄປ ຫາລູກຕິ ຫາລູກໜຶ້ງເຂົ້າເນາະ. ໃຊ້ໝາກພ້າວຫຼົ່ນກິນນີ້ບໍ່ນະ?
ນ້ອງພາໄປ ນ້ອງຕຶກໃຫ້ເບິ່ງ.
ຮະ?
ເຈົ້າຊິພາຂ້ອຍໄປເບິ່ງຕຶກແຮ່.
ແມ່ນ.
ວ້າວ ໝາກພ້າວຫຼົ່ນກິນນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ນີ້ທຳຖືກຫົວດີ ປະໂທ້ ຍັງບໍ່ເຫັນຄືພາບ.
ເຈັບດິນຢູ່ດອກ.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ເຈັບດິນໃຫ້ເຂົາໂຮງໝໍພຸ້ນແຫຼະ. <laughs> ລຸງໜວດຍັງບອກຢູ່ ໝາກພ້າວຫຼົ່ນໃສ່ ບໍ່ຄືໝາກບົກ.
ສົ່ງໂຮງບານນີ້ແລ້ວ.
ວ້າຍ ມື້ນີ້ຊິໄປໃສ່ມອງ.
ແມ່ນເດ້ລຸງ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ໄປບ້ານບາງ ໄປໃສ່ມອງເດ້. ໃສ່ມອງຕຶກເບັດເລີຍ.
ຕຶກເບັດ.
ໂດຍ.
ຕຶກເບັດ ບໍ່ໄດ້ກໍຕຶກ ບໍ່ຕຶກເບັດນີ້ ໃສ່ເບັດກົບຊຸງຊິຫຼາຍໆ ຫັ້ນເນາະ.
ໂດຍ ກໍ
ໃສ່ເບັດກົບໄປເກີ
ເບັດກົບ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ກິນກົບບໍ່?
ຖາມແມ່ເພິ່ນເອົາໄປຂາຍເມື່ອເຊົ້ານີ້.
ໂ
ອ້ ປົ່ນກົບໃສ່ໄມ້ສົ້ມນີ້ຄັກເລີຍ.
ບໍ່ກິນກໍຫາໄວ້ຂາຍ ພໍໄດ້ເງິນຊື້ໄປໄດ້ເປັນໜ່ວຍໄດ້.
ໂອ້
ທາງນ້ອງບໍ່ກິນໄດ້ລູກກົບເອີ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ກິນບໍ່?
ເບິ່ງໜ້າຄົນບໍ່ກິນກົບວ່າ.
ບໍ່ໄດ້ມັກຈະໄດ້ຂ້ອຍ.
ໜ້ານ້ອງຄືກົບເດ້ ນ້ອງບໍ່ກິນກົບ.
ໜ້າຄືກົບ ແຕ່ເຈົ້າບໍ່ກິນກົບ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ລະຄືຫຍັງນີ້? ຮະ?
ຄືອຶ່ງ.
ຄືອຶ່ງ ບໍ່ກິນອຶ່ງ.
ເອີຍ ລາວຍັງມັກກິນອຶ່ງ.
ອຶ່ງມັນກິນເນາະ. ເພາະບັດອຶ່ງນີ້ກິນຢູ່ຫາກກໍບໍ່ປານໃດ.
ກິນໄດ້ຊົ່ວຄັ້ງຊົ່ວຄາວ.
ແມ່ນ ຂ້ອຍກິນ ຂ້ອຍກິນ ຄັນຂ້ອຍກິນນີ້ ຂ້ອຍກິນແຕ່ໝ່ອງຊ່ວງມັນກັບຂາ.
ແມ່ນ ຄືກັນ. ອຶ່ງນີ້ລຸງລະກິນຫຼາຍເດ້ ເພື່ອຊິໄດ້
ກິນອຶ່ງເນາະລຸງ ແຊບອຶ່ງຫັ້ນ.
ແຊບຢູ່.
ຫາກກອບອຶ່ງນ້ອງບໍ່ກິນ.
ໂອ້ ກົບຂ້ອຍມັກເດ້ຂ້ອຍ.
ຄັນບໍ່ກິນກະ ຄັນເຮົາຫາໄດ້ຫຼາຍ ເຮົາກະໄປຂາຍ ກະເປັນສິນຄ້າ ເພື່ອວ່າຊິໄດ້ເປັນເງິນພໍໄດ້ຊື້ປາແດກແປ້ງນົວ ຊື້ໂນ່ນນີ້ນັ້ນແຫຼະ. ກະເໝືອນວ່າບໍ່ກິນແລ້ວບໍ່ຫາ ມັນກະບໍ່ ມັນກະ ຍາກຢູ່ເດ້ເນາະ.
ພໍ່ເພິ່ນໄປໃສ່ກັບແມ່ມື້ຄືນ.
ມື້ຄືນ.
ເຊົ້ານີ້ກໍໄປຂາຍ.
ໄດ້ຫຼາຍບໍ່?
ໄດ້ຢູ່ສີ່ຫ້າຖົງເນາະ.
ໂອ້ ສີ່ຫ້າຖົງໂຫ.
ມື້ລຸງໜວດຊິເມືອນີ້ ໄປໃສ່ບໍ່ ລຸງໜວດຊິເອົາເມືອກິນຢູ່ບ້ານ?
ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ໃສ່.
ແມ່ນ.
ທາງນ້ອງໄດ້ໃສ່ບໍ່ເປັນດອກ ມີແຕ່ຊິຍິງເອົາໄປຍາມກາງຄືນ.
ໃສ່ເບັດບໍ່ເປັນ ຍິງເອົາເປັນ.
ເອົາປືນໜາບໍ່?
ແມ່ນ.
ຍິງເປັນບໍ່?
ເອີຍ ຍິງຢືນຊື່ໆ ຍິງເປັນຢູ່ດອກ.
ຕາລັງກົບເອີຍ ກົບເອີຍ ສະບາຍ.
ໄປຍາມກາງຄືນເດ້ ກາງເວັນກົບອອກເດ້ລູກເອີຍ.
ເອີ ກໍແມ່ນຢູ່ ກໍລຸງບໍ່ຖຽງກາງເວັນ.
ພາກັນກິນຫຍັງ?
ໝາກພ້າວ.
ພ້າວອ່ອນ.
ໂອ້
ເອົາກິນເປັນຕຳໝ້ຽງກໍແຊບເດ້ເນາະ. ອັນນີ້ມັນນີ້ ໂອ້ ແສດງວ່າກຶນີ້ບໍ່ທຳມະດາເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕຶກແຫກໍໄດ້ ໃສ່ມອງກໍເປັນ ໃສ່ເບັດກໍໄດ້ ຍິງໜາ.
ໃສ່ເບັດບໍ່ເປັນລະວະ.
ເອີ ບໍ່ໄດ້ ເບັດເປັນຊິດອັນນີ້ ຊິດ ຈຸດຊິດນະ.
ເບັດຕົວຊິດກໍໄດ້. ໃສ່ເບັດ ເບັດຕົວນ້ອຍຫັ້ນ ເບັດຕົວນີ້.
ແມ່ນ.
ທາງນ້ອງບໍ່ຢາກຈັບຂີ້ກະເດືອນຊື່ໆ.
ໂອ້
ມັນກໍໃສ່ເປັນຢູ່ດອກ.
ໃສ່ເປັນ ແຕ່ວ່າ
ຂ້ອຍຖ່າຍຫາ
ບາງເທື່ອຢ້ານຂີ້ກະເດືອນເນາະ.
ຢູ່ຫາກິນໃນນ້ຳໃນໃນນີ້ ຂ້ອຍຍອມ ຂ້ອຍຢ້ານປີງ.
ໂອ້ ຄືກັນແຫຼະ ປີງ.
ບໍ່ ລູກກໍໃສ່ເປັນແລ້ວກໍເບັດໃສ່ເປັນ.
ວ່າງ່າຍ ເລື່ອງການຫາຢູ່ຫາກິນນີ້ ຖືວ່າເບັດ ຫຼືວ່າຖືວ່າກຶນີ້ແບບວ່າຄົບຊຸດເນາະ ມີຫຍັງທີ່ວ່າກຶເຮັດບໍ່ໄດ້ວ່າຊັ້ນຊະ.
ໄດ້ຢູ່ລຸງ.
ໄດ້ເນາະ.
ຄັນເມຍຂ້ອຍນີ້
ໄດ້ທຸກຢ່າງ.
ຢ້ານເມຍຂ້ອຍ ງູນີ້ສອນມາ
ບໍ່ໄດ້ຜົວ.
ຫຍັງ
ເອີ ຄືເຮັດນີ້ຢ່າງອື່ນໄດ້ເບິດ ແຕ່ວ່າຍົກເວັ້ນບໍ່ໄດ້ຜົວ.
ຢອກ.
ຢາກໄດ້ຜົວບໍ່?
ໂອ້ຍ ຢອກ ຢອກຊື່.
ບໍ່ ຄັນເວົ້າແນວນີ້ ຄິດຢູ່ໄດ້ເພິ່ນນີ້ເນາະ.
ເອີ ທຳມະດາເປັນຜູ້ສາວເນາະ. ເອີ
ຢອກລຸງ.
ເອີ ກໍເອົາໄດ້ແຫຼະ ອາຍຸກໍ 20 ປາຍແລ້ວ ສ້າງຄອບສ້າງຄົວເນາະ.
ບໍ່ມີໃຜດອກທີ່ຢູ່ຜູ້ດຽວຕະຫຼອດ.
ແມ່ນ.
ເອີ ກະມີຄົນຮັກຄົນແພງກະ
ຢູ່ໄດ້.
ແຕ່ວ່າ
ຢູ່ນຳເປັນໂຫຼເລີຍ.
ເອີ ຖ້າວ່າ
ມັນຈະເຖົ້າມາໃຜຊິເບິ່ງຈ້ະ?
ເຖົ້າກໍຢູ່ນຳນ້ອງນຳນຸ່ງ.
ກໍເອີ
ໂອ້ຍ ເຈົ້າໄປໂຈມເຂົາໂຈມ ຢ່າເວົ້າ ຂໍໂທດນຳນ້ອງ ເຂົາໂຈມໄປກີ້ໄປຍ່ຽວ ໂອ້ ເຂົາປ່ອຍໄດ້ເອີຍ. ເຖົ້າມາໄປບໍ່ເປັນ.
ເອີ ແຫ່ກະຫວານບໍ່ໄດ້ເດ້ຕິ
ແຫ່ກະຫວານບໍ່ເປັນ.
ບໍ່ແຮງຫວານເດ້ເນາະ. ເອີຍເນາະ
ປ່ອຍໃຫ້ຕາຍເທົ່າໃດ.
ເອີ ໄປ ເອົາຊະເນາະ.
ມີເງິນມີຄຳໃຫ້ເຂົາ ເອີ ຈ້າງເຂົາຍັງໄຄເດ້.
สากะหมู่ท่าน สำหรับคลิปนี้ หนวดขอจบคลิปไปเດີเนาะ บางทีອາດຊິ ຄືອາດຊິພາລຸງໜວດ ຫຼືວ່າທາງທີມງານຊິໄປໃສ່ມອງ ຫຼືວ່າເປັນຈັ່ງໃດກໍຖ້າເບິ່ງຟ້າເບິ່ງຝົນເນາະ.
ໂດຍ.
ວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າຊິໄປບໍ່ໄດ້ໄປກໍຖ້າຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ໃຫ້ນ້ອງກຶເພິ່ນເດີ ດຳດາເດີ.
ໂດຍ.
ທາງບ່າວໄລເນາະ ໂດຍ ຈອນເສື້ອລາວນີ້.
ໂດຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາໄປທົ່ວ.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ກໍສຳລັບຄລິບນີ້ ໜວດ
ຊິຖ່າຍຕໍ່
ບໍ່ມີເງິນຊື້ດອກ ແພງໂພດ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ໜວດກໍຊິຂໍລ່ຳລາເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ກໍພົບເຈີ ໂອ້ຍ ນຶກວ່າພ້າວຫຼົ່ນ. ພົບເຈີກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະ ລ່ຳລວຍເຮັງປັງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ສະບາຍດີ.